เฮ้เพื่อนเพื่อนฉันซื้อเครื่องบินใหม่ด้วยหลังจากที่เครื่องบินของฉันทั้ง20ลำอ่ะถูกทำลายไป นายคิดว่ามีเครื่องบินเจ็ตแล้วหรอเหรอ ก็ใช่ไง คันละ40ล้าน ฉันซื้อมาสองลำไม่ดิ20ลำทดแทนไปแล้วอ่ะ อ๋องั้นเหรอ ฉันก็มีเครื่องบินนะ โอ้คิดว่าหล่อเหรอ เอาเป็นว่าเรามาอวดกันที่อื่นดีกว่า มาอวดความรวยอำนาจของเราดีกว่า เออ ก็มาดิครับคิดว่ากลัวเหรอ ไอเวน ก็ลองดูชี นี่ไอ้เพื่อน เดี๋ยวฉันจะอวดให้ดู ฉันมีรถใหม่ด้วย อ่ะไหนอ่ะ เนี่ยคันนี้อ่ะขับชนนายตายได้เลยนะ คันละประมาณแบบ ก็แค่เร็วนิดหน่อยเอง ก็แค่นิดหน่อยเองขนแค่นักแข้งไม่ร่วงหรอกก็คันละ15 ล้านน่ะ โอ้ยงั้นเหรอ ฉันก็มีอีกคันหนึ่งอ่ะ เป็นก็ขนแข้งไม่ร่วงหรอกนะคันนี้อะราคาแบบถูกมากเลยอะไรเหรอ โอเค เดี๋ยวฉันจะให้ดูนะ นี่ไงรถของฉันน่ะ คันละก็ถูกถูกอ่ะ คนละแข้งไม่ร่วงอ่ะ ไอ้กาเอ้ย ราคาก็คันละ400 ล้านอ่ะ หัวหน้าครับ หัวหน้า แต่หัวหน้าไม่ได้ซื้อมานะ เออ ก็ใช้อำนาจซื้อไงไอเวนฉันมีอำนาจเนาะ โอ้ก็แค่ใช้อำนาจซื้อเนาะไอเวน ฉันน่ะใช้เงินซื้อจริงๆอ่ะ ก็มาดิครับ ก็กูมีอำนาจเนาะ เดี๋ยวก็ยิงให้ไส้แตกเลย ฉันก็มีอำนาจเหมือนกัน ไหนอำนาจแก แกไม่มีอำนาจ แกไม่ใช่นายพลทหารอย่างฉัน อ๋องั้นเหรอ เดี๋ยวฉันจะบอกอำนาจของฉันให้ฟัง เอาเงินฟาดหัวไง อำนาจล้นฟ้าขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเงินฟาดหัวรวยชิบหายเลยไง ฉันบอกแล้วฉันรวย ฉันมีบริษัทเยอะ อียอมไม่ได้ แกก็แค่มีเครื่องบินเจ็ต ฉันมีขีปนาวุธ โอ้ขีปนาวุธอะไรอ่ะ คิดว่าหล่อเหรอ มีขีปนาวุธอ่ะ เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูว่าขีปนาวุธของฉันคืออะไร อู้น่ากลัวจังเลยล้มแล้วล้มแล้ว เกือบใช่จะกลัวจริงใช่ไหมล้อเล่นนะฉันไม่ได้กลัวเลยสักนิดขีปนาวุธอะไรกากะของนาย เออขีปนาวุธนี้เกือบทำลายโลกได้เลยนะ บอกมา โอเคเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดู นี่ไง นี่ไงไอเวนขีปนาวุธฉันน่ะ เห็นไหมล้มทับหัวนายเลยไอเวนเออ ก็แค่ขีปนาวุธนิวเคลียร์เองอ่ะขีปนาวุธนิวเคลียร์กระจอกกระจอก มันอยู่ตั้งแต่ปี19แบบถูกคิดค้นมานานแล้วนี่นายยังใช้ของเก่าขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วขีปนาวุธของนายล่ะ ไม่มีหรอก อ่าฮ่าฮ่าฮ่าวายวายกากา แน่ใจนะ เดี๋ยวฉันจะโชว์ขีปนาวุธของฉันให้ดู นี่ไงบ่อลาวา บ่อลาวาสุดเจ๋งอะไม่อยากจะโม้เลยอะบ่อลาวาสวยไหมล่ะ เอาออกก่อน เดี๋ยวมันแหละอะเกมมันจะแหละ นี่ไงขีปนาวุธของฉันสุดยอดป้าบ่อลาวา ก็ไม่เห็นจะสุดยอดเลยนี่นา มันก็แค่ลาวาไม่ใช่ขีปนาวุธจริงๆนี่นาเอ้ยช่างบาอาจ เฮ้ยไอเวนฉันมียาซอมบี้ไวรัสสุดเจ๋ง และยาฟื้นชีวิต และยาอมตะ แกสู้ฉันไม่ได้หรอกแล้ว ยาที่ทดแทนอวัยวะที่เสียไปที่จะสร้างเซลล์ใหม่ กระจอกแท้ว่ะ เห็นไหมฉันสุดยอดปะฉันมียาสู้ชีวิตคนตายด้วย และเชื้อไวรัสซอมบี้ โอ้พูดฉันรัวเลยนี่นา กระจอกว่ะ เชื้อไวรัสอะไรของแกอะ ก็ไม่เห็นจะมีดีอะไรเลยนี่นะ อีน้อยแน่ ก็แค่ยาอมตะน่าเบื่อจริงๆ ถ้าโลกแตกขึ้นมานายก็เวงว้างอยู่ในอวกาศ โอ้ย นายก็พูดถูกว่ะ ใช่แล้วใช่แล้ว โอ้ย ทำยังไงดีนะ มาคุยเรื่องธุรกิจว่าเรามีธุรกิจเท่าไหร่ อะไรเหรอ ฉันเป็นเจ้าของหลายอย่างเลย แล้วไง ฉันสามารถทำให้คนอดตายทั้งโลกได้ โดยการไม่ขายของ เออแต่นายก็จนนะ ก็ใช่ แต่ฉันก็สามารถทำให้คนอดตายทั้งโลก และทำให้ทรัพยากรโลกนั้นดับสูญไป สุดยอดปะ โอ้ย ฉันสามารถทำลายโลกโลกแตกได้ อันนั้นฉันก็ทำได้นะ นี่เราโมโอ้อวดเรื่องหาดอะไรเนี่ย นายก็เป็นแค่เจ้าของกิจการทั่วโลก แต่ฉันเป็นนายพลทหารที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วของที่นายซื้อมาจากประเทศอะไร อ๋อ จีน ใช่จีน เครื่องบินเจ็ตก็ซื้อมาจากจีน ส่วนรถนั่นก็ใช้วัสดุของจากประเทศจีน ฮะ นี่นายใช้วัสดุจากประเทศจีนสร้างงั้นเหรอ โอ้ ฉันก็ใช้เหมือนกันน่ะ ของไม่มีคุณภาพอ่ะ เอ้ย มันไม่ใช่ของที่ไม่มีคุณภาพนะ จากประเทศจีนอะมันเป็นประเทศมหาอำนาจเลยนะ มีเงินเยอะมาก เออ นี่ไรพูดโม้เรื่องอะไรทั้งที่เราใช้แต่ของปัญญาอ่อนที่มาจากประเทศจีนที่สินค้ามาจากประเทศจีนนั้น มันงองแงงมาก ใช่ใช่ไวรัสพวกนี้ฉันก็สั่งซื้อมาจากประเทศจีน ส่วนวัตถุอันนี้ฉันสร้างเอง ส่วนรถคันนั้นก็ใช้วัสดุและเศษเหล็กจากประเทศจีนและพลาสติกจากประเทศจีน ฉันก็เหมือนกันซื้อระเบิดนิวเคลียร์จากประเทศจีน โอ้พวกนั้นมันรวยมากเลยไอเวนแม่งกูจนอยู่คนเดียวใช่ใช่ใช่รู้ต่อให้จบปริญญาเอกพวกมันน่ะก็แค่จบม.ปลายหรือป.6 เองอ่ะ พวกมันก็ยังชีวิตประสบความสำเร็จนะมีทรัพย์สินตั้งเป็นพันล้านร้อยล้านนะหลายล้านเลย หลายล้านล้านน่ะ แบบสามารถทำลายโลกได้ง่ายๆเลย เออจริง แล้วเราทำอะไรดีอ่ะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ เรานี่จนจริงๆถึงแม้ฉันจะร่างกายแข็งแรง เอาเป็นว่าเรามาเลิกขี้โมโอ้อวดกันดีกว่า เออ ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดี เอาเป็นว่า โอ้ ชิต เดี๋ยว อะไรเนี่ย ซีริจะทำลายทุกอย่าง คือโดยเฉพาะเจ้านายของฉัน อ่ะ ซีริอย่าทำแบบนั้นเลย ซีริ ระเบิดนิวเคลียร์ อ่ะ ซีริ ไม่นะ ซีริทำให้กูแหละเลยพลังเนี่ย โอ้ย ดีนะที่ยังมียาฟื้นชีวิตอยู่อ่ะ เอ้ย ใช่แล้ว ใช่แล้ว นี่ซีริของนายทำอะไรเนี่ย เรียบร้อย โทษทีค่ะซีริ ซีริก็แค่หมั่นไส้เจ้านายเฉยๆ ก็เลยอยากค่ะ โอ้ย กวนส้นตีนว่ะซีริ โทษทีค่ะ เออ ซีริ เธอเป็น ทำไมเธอถึง เออ ซีริ ทำไมเธอถึงแทะระเบิดนิวเคลียร์ฉันได้อะ ทั้งๆที่ระเบิดนิวเคลียร์ฉันป้องกันมาอย่างดีอะ อ๋อ พอดีซีริเป็น AI ที่เรียนรู้มาอย่างดีนะคะ ซีริสามารถระเบิดโลกได้ง่ายๆเลย ภายใน 2 วิ โดยการแทะระเบิดนิวเคลียร์ของทั่วโลก แล้วก็จะต้มแล้วโลกแตก โอ้ ชิบหายแล้ว พวกเราก็แค่โลกแตก แต่ต้องใช้เวลาหลายเดือน ใช่ๆ พวกเราก็แค่ใช้เวลาหลายเดือน อย่านะซีริ อย่าโลกทำลายโลกนี้ภายใน 2 วิ แล้วทุกอย่างก็จบลง ไอ้พวกนั้นเป็นบ้าอะไรวะ นี่คือตอน โอเค เอาแล้วจบคลิปนะ นี่คือตอนแบบไม่ได้จริงจังอะไรมาก เป็นตอนเกี่ยวกับการโอ้อวดของพวกนี้ พวกปัญญาอ่อน พวกแสบ ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก นอกจากซีริตุ้ม แล้วก็ขี้โม้โอ้อวด แล้วตอนสุดท้ายซีริก็แค่ใช้ระเบิดนิวเคลียร์ระเบิด